หน่อยก็จะมาแชร์เมนูนะคะ เป็นสูตรเรียกได้ว่าเป็นสูตรที่ทำง่ายขึ้นนะคะเนาะกาแฟเย็นปกติทั่วไปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมาแชร์เมนูนะคะ เป็นสูตรเรียกได้ว่าเป็นสูตรที่ทำง่ายขึ้นนะคะเนาะกาแฟเย็นปกติทั่วไปค่ะ ก็คือหน่อยจะเปลี่ยนนมผสมนะคะ โดยที่นมผสมที่หน่อยจะใช้นะคะ ก็จะทำให้เราทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาใช้นมผสมนะคะ นี่เลยอ่า ซี พี บี แอนด์ เอฟ นะคะ ซึ่งเขาจะเป็นนมผสมที่ผสมกันมาเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาแชร์สูตรนะคะ เป็นเมนูเย็นทั้งหมดเลยค่ะ เกี่ยวกับกาแฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่ค่ะ อเมริกาโน่นะคะ อ๋อ อเมริกาโน่เราไม่ได้ใช้นมผสมนะคะ ก็เดี๋ยวจะแชร์เข้าไปด้วยเลยก็แล้วกันนะคะเนาะ อเมริกาโน่แล้วก็คาปูชิโน่ค่ะ ลาเต้นะคะ แล้วก็มอคค่าค่ะ โอเค ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกาแฟกันนะคะ กาแฟที่หน่อยจะเลือกใช้วันนี้ค่ะ หน่อยก็เลยเลือกใช้เป็นตัวเบอร์สี่นะคะ Italian roast ค่ะ คั่วกลางเกือบเข้มนะคะ อาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทีนี้ค่ะ ในส่วนอื่นๆนะคะ เราก็จะมีนมสดนะคะ แบบนี้เนาะ ก็ทั่วไปเลยค่ะโอเค วันนี้นะคะ หน่อยก็จะมาใช้ตัวเครื่องชงนะคะ Cosmo Cube นะคะ ในการชงทำเมนูวันนี้ด้วยนะคะ ก็คือปรับรูปแบบใหม่หมด แล้วก็ใช้เครื่องชงตัวใหม่ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาทำเมนูกันเลยดีกว่าค่ะ เมนูแรกที่หน่อยจะทำนะคะ หน่อยก็จะทำเป็นเอสเปรสโซ่เย็นค่ะ เอสเปรสโซ่เย็นสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ โดยที่เราใช้นมผสมตัวใหม่ตัวนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ใช้กาแฟสองช็อตนะคะ แล้วก็ดึงน้ำกาแฟออกมาสี่ออนซ์ค่ะ นี่เลย สกัดครีมาออกมาได้สวยมากๆเลย สูตรเอสเปรสโซ่เย็นนะคะ ขนาดแก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ หน่อยก็จะใช้นมผสมนะคะ อยู่ที่ สอง ออนซ์ค่ะ นี่เลย นมผสม สอง ออนซ์นะคะ เดี๋ยวหน่อยเทใส่แก้วรอไว้เลยค่ะ แค่นี้เอง ง่ายมากๆเลย น้ำกาแฟ สี่ ออนซ์ค่ะ ปึ๊บ แล้วหน่อยก็คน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 นะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งค่ะ ง่ายมาก เสร็จเรียบร้อยและแค่นี้เลย อ่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เอสเปรสโซ่เย็นนะคะ สูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ แก้วแรกนะคะ โอเคค่ะ เมนูต่อไปนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะทำลาเต้นะคะ ลาเต้เย็น ใช้กาแฟสองช็อตเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ดึงน้ำกาแฟออกมาสองออนซ์นะคะ อ่าระหว่างเรารอน้ำกาแฟนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมส่วนผสมไว้ก่อนเลย หน่อยก็จะใช้นะคะตัวนมผสมนะคะ ซี พี B and F ตัวนี้ค่ะ ปึ๊บ สองออนเหมือนเดิมเลยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครค่ะชอบหวานมากหวานน้อย อันนี้ไปปรับสูตรใหม่ได้นะคะ ตามด้วยนมสดค่ะ สองออนนะคะ นมสดรสจืดค่ะ แล้วก็ตามด้วยกาแฟค่ะ สองออน ปึ๊บ คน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 ค่ะ ใส่น้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลาเต้เย็นนะคะ โอเคนะคะ ลาเต้เย็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปิดฝาให้เขาสักหน่อยดูสีนะคะ สีเขาค่อนข้างแตกต่างกันนะ ไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่แล้วว่าลาเต้นะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นคาปูชิโน่ อ่ะทีนี้ค่ะ คาปูชิโน่ค่ะ น้ำกาแฟสามออนค่ะ ทำกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาเตรียมแก้วกันเลยนะคะ ทีนี้ค่ะเราก็จะมาใช้นมผสมนะคะ นมผสมค่ะหน่อยก็จะใช้สองออนเหมือนเดิมค่ะ ปึ๊บ เทลงไปเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา top อ่าฟองนมนะคะ อ่า ปึ๊บ คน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 ให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวระหว่างที่พี่เล็กเขาใส่น้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำฟองนมรอกันค่ะ อ่า พอพี่เล็กใส่น้ำแข็งเราก็มาเตรียมฟองนมกันเลยค่ะ ปั่นเลย นี่เลย อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่เสียเวลาเลยนะคะ คาปูชิโน่ค่ะ แล้วเราก็มา top ฟองนม เนียนกริบ เนียนกริบ แล้วเป็นครีมด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครค่ะ อยากจะทำให้แบบรู้สึกว่าฟูฟูนะคะ หน่อยแนะนำวิธีนี้ค่ะ ปึ๊บ เพราะว่าด้านบนเราเป็นครีมนมหมดแล้วนะคะ นี่สวยงามมากๆเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นมอคค่าค่ะ แต่ก่อนที่หน่อยจะไปทำกาแฟนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะทำโกโก้ผสมให้ดูด้วยนะ เราก็จะดึงน้ำร้อนออกมาค่ะ สามออนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่โกโก้หนึ่งช้อนนะคะ อ่ะ น้ำร้อนสามออนนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงโกโก้หนึ่งช้อนค่ะ พูนๆได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะคิดเป็นจำนวนกรัมค่ะ ก็ประมาณสักสิบสองกรัมนะคะ เข้มๆข้นหน่อย อ่า ตามด้วยนมผสมค่ะ ซี พี B and F นะคะ อยู่ที่สามออนค่ะ สอง แล้วก็หนึ่ง นี่เลย อันนี้ก็คือโกโก้ผสมนะคะ เราวางรอไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำกาแฟกันนะคะ หน่อยดึงน้ำกาแฟออกมาสามออนค่ะ ฮะเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมรอกันค่ะ ระหว่างรอกาแฟนะคะ หน่อยก็จะใช้นมผสมตัวนี้ค่ะหนึ่งออนนะคะ ปึ๊บ ตามด้วยโกโก้นะคะหนึ่งออนครึ่งค่ะ สี่สิบห้ามิลลิลิตร ตัวนี้นะคะน้ำกาแฟสามออนค่ะปึ๊บใส่ลงไป อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วให้พี่เล็กไปใส่น้ำแข็ง นี่เลยนะคะ แล้วก็ฟองนมเราค่ะที่เขาเหลืออยู่นะคะ เราสามารถเอามาโปะเป็นมอคค่าได้นะคะปึ๊บนี่เลย แล้วก็ทำให้สวยงามอีกนิดนึงค่ะผงโกโก้ค่ะ ไอ้ จื๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมอคค่าเย็นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมีอีกหนึ่งเมนูนะคะ นั่นก็คืออเมริกาโน่เนาะแต่ด้วยความที่อเมริกาโน่ค่ะก็ standard เลยค่ะ เพราะว่าสูตรเดิมเลยนะคะ เราไม่ได้เปลี่ยนไปจากไหนนะคะ กาแฟสองช็อตค่ะ น้ำกาแฟสามออนที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นน้ำเปล่าค่ะอีกสามออนนะคะ ก็จะเป็นอเมริกาโน่เย็นที่ไม่หวานเลยนะคะ แต่เดี๋ยวหน่อยก็จะมาทำแบบเพิ่มเติมให้กันแล้วกันเนาะเพื่อที่จะไม่ได้เป็น standard สักเท่าไหร่นะคะ ก็จะทำเป็นอเมริกาโน่น้ำมะพร้าวก็แล้วกันค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะทำน้ำกาแฟออกมาสามออนก็แล้วกันนะคะ อ่าทีนี้อเมริกาโน่น้ำมะพร้าวนะคะ หน่อยไม่มีน้ำมะพร้าวค่ะ หน่อยจะทำยังไงดีนะคะ เราก็จะมีไซรัปซินยอริต้านะคะ ที่เป็นกลิ่นน้ำมะพร้าวค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะเอานำมาทดแทนนะคะปึ๊บนี่เลยนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาทำสูตรเนาะ ระหว่างที่เรารอกาแฟนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะใส่ค่ะ ตัวไซรัปมะพร้าวนะคะสองปั๊มนะคะสองปั๊มเท่ากับเท่าไหร่ค่ะสิบห้ามิลลิลิตร เท่านั้นเองนะคะอ่าตัวนี้ค่ะสองปั๊มปุ๊บ สองอีกหน่อยตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่านะคะ หน่อยก็จะใส่อยู่ที่ สองออนครึ่งค่ะ อ่าตามด้วยอเมริกาโน่ค่ะสามออน ปึ๊บ แค่นี้เลยค่ะ อเมริกาโน่น้ำมะพร้าวนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรกาแฟทั้งห้าสูตรนะคะเนาะก็จะมีเอสเปรสโซ่นะคะ ลาเต้คาปูค่ะ มอคค่าค่ะ แล้วก็ตัวอเมริกาโน่น้ำมะพร้าวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรใหม่ของเราเนี่ยค่ะ โดยที่เราใช้นมผสมกล่อง ซี พี บี เอ็น เอฟ ตัวนี้นะคะ รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่านะคะ เอสเปรสโซ่เย็นนะคะ ก็คืออ่าเวลาที่เราชงทิ้งไว้เนี่ยเขาจะเสียรสชาติด้วยหรือเปล่าเนาะ เอสเปรสโซ่เย็นแบบเอสเปรสโซ่เลยจริงๆนะคะ ค่อนข้างเข้มเลยเนาะ ขนาดเราใช้แบบคั่วกลางเกือบเข้มนะคะ ยังแบบรู้สึกแบบ เขาไม่ได้หายไปไหนเลยค่ะ ทั้ง body นะคะ แล้วก็นมค่ะไม่ได้มากลบตัวกาแฟด้วยนะคะ ทำให้แบบรสชาติกาแฟค่ะดันขึ้นมาเลยค่ะ รู้งี้ใช้แบบตัวนมผสมเป็นกล่องมาตั้งนานแล้วเนาะ <laughs> ลาเต้ค่ะ นุ่มละมุนนะคะ แล้วรู้สึกว่ากลมกล่อมด้วยนะคะ ด้วยความที่ตัว นมของเขานะคะ ค่อนข้างมีความแบบมันด้วยนะคะ แล้วก็มีความแบบเขาเรียกว่าละมุนลิ้นนะคะ ไม่อยากจะเชื่อว่าอร่อยทุกแก้ว แต่ก็ต้องเชื่อ อืม รสชาติคาปูเขาจะอยู่ระดับกลางๆค่ะ ตัวนี้นะคะที่หน่อยชิมมาทั้งหมดเนี่ยก็คือเขาไม่ได้มีความหวานจนแบบหวานแบบเวอร์วังนะคะ เขามีความกลมกล่อมซะมากกว่าค่ะ ก็คือเขาหวานแบบเบาๆเลยนะคะ ที่เราเห็นว่าหน่อยใส่สองออนสองออนสองออนแบบนี้ค่ะ เขาจะหวานขนาดนั้นเลยไปไหม คือไม่ได้หวานขนาดนั้นเลยค่ะ เขาหวานแบบแบบกลางๆมากเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูเอ่อมอคค่านะคะ ที่เราทำเป็นโกโก้เอ่อผสมด้วยเนาะ อืมมอคค่าค่ะ ถ้าเกิดว่าแนะนำนะคะ หน่อยแนะนำว่าคนที่ชอบทานหวานค่ะ ต้องเพิ่มต้องเพิ่มหวานนะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะ หวานกลางๆมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่โกโก้ของเราก็เข้มด้วยเนาะ แล้วก็มาเจอกาแฟด้วยนะคะ เขาจะไม่มีความแบบกาแฟมากลบโกโก้ หรือโกโก้ไปกลบกาแฟนะคะ เขามาแบบขนานคู่กันเลยค่ะ ต่อไปอเมริกาโน่น้ำมะพร้าวนะคะ ตัวนี้ อืม อร่อย นี่ขนาดใส่ไปแค่สองปั๊มเองนะคะ กลิ่นมะพร้าวแบบฟุ้งกระจายเลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ เขาไม่ได้หวานมากจนเกินไปค่ะ เพราะว่าความหวานที่หน่อยใส่ก็คือมาจากไซรัปมะพร้าวนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครค่ะอยากทราบนะคะ ว่ารสชาติแบบเป็นยังไงเลยค่ะ อยากจะลองมาชิมเองนะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะคะ หรืออยากจะเข้ามาทดลองที่ Oriental Coffee ก็ได้นะคะ ก็จะเจอหน่อยกับพี่เล็กค่ะ เดี๋ยวหน่อยชงให้ชิมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครค่ะสนใจเครื่อง Cosmo Cube ตัวนี้นะคะ ก็สามารถสอบถาม inbox เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะให้คำแนะนำด้วยนะคะ หรือมาดูตัวจริงก็ได้นะคะ ตัวจริงสวยมากนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะโอเค สำหรับวันนี้เดี๋ยวหน่อยขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ